ถ้าหนิงจะพูดถึงอาหารเสริมสักหนึ่งตัวนะคะตัวแรกที่หนิงขาดไม่ได้เลยก็คือ royal jelly หรือว่านมผึ้งเม็ดนี้นะคะตัวหนิงเองเนี่ยทำงานทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังทํางานหนักมากพักผ่อนน้อยเรามีความเครียดสะสม,มก็จะนอนไม่หลับหลับไม่สนิทนก็จะป่วยง่ายหนิงถึงเลือกนมผึ้งเพราะในนมผึ้งเม็ดเดียวเนี่ยนะคะมันอุนดมไปด้วยโปรตีนวิตามินแร่ธาตุมีเทน H D A ช่วยในยเรื่องของการฟื้นฟูนฟนบํารุงร่างกายปรับสมดุลฮอร์โมนไม่แก่ง่ายนอนหลับดีขึ้น ลึกเวลาตื่นขึ้นมาเนี่ยก็จะมีความสดชื่นช่วยลดอาการปวดหัว,หวการเป็นไมเกรนและภูมิแพ้ผิวพรรณของเราก็จะเป็่งปั่งสดใสดูอ่อนเยาว์กว่าไวคือยาอายุวัฒนะตอเรลเจอรี่มีเยอะแยะมากมายในท้องตลาดหนิงเลือกทานของออสเตรเลียเพราะเขาเนี่ยมีโดสนมผึ้งสูงสุดในท้องตลาดไม่ผสมแป้งมีเอกสารงานวิจัยยืนยันได้รับอยอยไทยออยออสเตรเลียรับรองว่าดีต่อสุขภาพองค์รวมของร่างกายทั้งหมดเราต้องกินอาหารให้เป็นยาแต่ อย่ากินยาเนี่ยให้กลายเป็นอาหารของเราค่ะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ